จุดคิด ยุค AI ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม 4.0 เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือปัญหาการว่างงาน เป็นงานเดียวที่ต่อให้เราไม่เก่งก็ทำได้ ถ้าเราไม่ชินกับงานแย่เลยนะครับ ตอนนี้วิธีที่จะสำเร็จมันเปลี่ยนไปแล้วครับ วิธีที่จะประสบความสำเร็จได้ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม 4.0 ยุค AI ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม 4.0 ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือปัญหาการว่างงาน ธุรกิจเครือข่ายนั้นแค่เราจำหน่ายสินค้าดีและถูก ก็สามารถสร้างงานให้คนจำนวนมากได้แล้วนะครับ เรายังมีกลยุทธ์ GSGS Global Sourcing Global Sales เราจะสั่งซื้อสินค้าดีและราคาถูกที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก แล้วจำหน่ายไปทั่วโลกผ่านเครือข่ายการกระจายสินค้าของ ATOMY ธุรกิจนี้ใครเป็นคนทำครับ พวกคุณครับ บริษัท ATOMY นั้นเสนอแค่ระบบให้พวกคุณเท่านั้น ถ้าพวกคุณไปหาสินค้าดีราคาถูกจากทั่วโลกเองมันลำบากนะครับ ใช่ไหม จะไปตีตลาดต่างประเทศไปจำหน่ายในประเทศต่างๆ ก็ยากอีก ถ้าคุณต้องการสร้างระบบขนส่งเองยากหรือไม่ยากครับ ยากครับ และต่อไปงานสำหรับพนักงานเงินเดือนก็จะไม่มีอีกแล้ว และพนักงานก็ต้องออกมาทำธุรกิจของตัวเอง ถ้าจะทำธุรกิจส่วนตัวก็ต้องทำให้ดีนะครับ เราจะหาซื้อสินค้าต่างประเทศมา แล้วจำหน่ายในตลาดต่างประเทศ เราจะช่วยให้ทุกคนสามารถทำธุรกิจได้ด้วยตัวคุณเอง การขนส่งคุณก็ต้องทำใช่ไหมครับ ถ้าคุณจะทำธุรกิจ แต่ระบบขนส่งอะโทมี่เราจัดการให้คุณแล้วครับ ถ้าขายสินค้าแล้วเราก็ต้องเก็บเงินใช่ไหมครับ ซึ่งเงินตรงนั้นก็จะเข้ามาผ่านระบบคำนวณของอะโทมี่ครับ และพวกคุณก็ต้องให้เงินเดือนหรือค่าคอมกับลูกจ้างคุณใช่ไหมล่ะครับ แต่ระบบคำนวณของอะโทมี่เราคำนวณค่าคอมและโอนให้เรียบร้อยเลย นี่เป็นธุรกิจส่วนตัวของพวกคุณ แต่งานยากๆบริษัททำให้หมดแล้วครับ คุณทำแค่งานง่ายๆก็พอ ทำอะไรบ้างครับ แค่พูดว่าสินค้าดีและถูกนะ ลองมาฟังดูไหมแค่นี้ครับ ธุรกิจใหม่ไม่ใช่เรื่องยากแค่เราไม่ชิน เพราะงานนี้เป็นธุรกิจใหม่สำหรับพวกคุณ คุณอาจจะยังไม่ชิน คนส่วนใหญ่เลยพูดว่ายากครับ ไม่มีอะไรยากเลยครับ แค่ไม่ชินเท่านั้นเอง คุณแค่พูดกับเขาว่าสินค้าอะโทมี่ดีและถูก ไปสัมมนากัน คุณก็จะได้นักธุรกิจครับ ยากหรือง่ายครับ ง่ายครับ ง่ายครับ แค่ถ้าเราไม่ชินมันจะยากนะครับ ถ้าเราไม่ชินกับคำปฏิเสธมันจะยากครับ ถ้าเราทำจนติดเป็นนิสัยไม่มีธุรกิจไหนที่ง่ายแบบนี้แล้วนะครับ และวิธีไหนที่จะทำให้ทุกคนชินกับงานนี้ ก็แค่ทำไปครับ แค่พูดไปแล้วครับ ถ้าเราพูด100 ครั้ง1,000 ครั้งนะครับ เราก็จะชินเองครับ ไม่มีวิธีอื่นแล้ว แต่มีคนที่เก่งเรื่องแบบนี้มาก ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ชินกับงานทำงานแบบนี้ไม่เก่ง ให้เราหาคนถนัดงานแบบนี้โดยกำเนิด ให้คุณหาคนที่ทำงานแบบนี้เก่งหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนนั้น การที่เราเจอคนที่เก่งกว่าเรามาเป็น downline แล้วช่วยเราทำงาน เรื่องนี้เป็นไปได้ในธุรกิจอะโทมี่ครับ ธุรกิจนี้ไม่ยากเลยครับ ไม่ยาก แค่คุณยังไม่ชิน แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆ คุณก็จะชินและสนุกไปกับมันนะครับ แค่อ้าปากก็อยากพูดแล้ว และตอนนั้นคุณจะคันปากอยากพูดเหลือเกิน อนาคตมีให้สำหรับคนที่ทำงานที่ตัวเองไม่ชินครับ สิ่งที่คุณชิน คุณชินกับอะไรครับ คุณชินกับความจน ทำไมไม่คิดอยากมีชีวิตแบบคนรวยบ้าง นั่งรถที่มีคนขับให้ ต่อให้มันแปลกๆไม่ชิน แต่ก็ลองฝันแบบนี้ดูมันเป็นไปได้นะครับ แต่สิ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือ งานนี้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไหม เป็นสิ่งไม่ดีไหม ถ้าไม่ดีต่อให้เราชินกับงานก็อย่าทำเด็ดขาด แต่ถ้าเป็นงานที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน มีแต่สร้างประโยชน์ ถ้าคิดว่าไม่มีที่ไหนที่ขายสินค้าคุณภาพดีและราคาถูกขนาดนี้แล้ว ต่อให้ซื้อใช้อย่างเดียวก็ได้รับประโยชน์แล้ว เราจำเป็นที่จะต้องบอกต่อกับเขาอย่างมั่นใจนะครับ ธุรกิจอะโทมี่ต่อให้ไม่เก่งไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ ยังมีอีกข้อที่สำคัญมากนะครับ โดยปกติในทีมทั่วไปคนที่เก่งมักจะมีทีมงานหรือคนที่เก่งน้อยกว่าอยู่ข้างล่าง ปกติทั่วไปถ้าเอาคนที่เก่งกว่าไปทำงานข้างล่างคนไม่เก่งจะทนได้ไหมครับ ทนไม่ได้หรอกหนีแน่นอน หรือไม่ก็ไปหางานทำใหม่ แต่ในอะโทมี่แม้เราจะไม่เก่งเลยเราก็สามารถเชิญคนที่เก่งกว่ามาอยู่ข้างล่างเรา ต่อให้จบเพียงชั้นประถมจบแค่ประถมเท่านั้น ก็สามารถเชิญหมอหรือผู้เชี่ยวชาญมาอยู่ข้างล่างในทีมเราได้ และตอนนี้ยุค AI ยุคปัญญาประดิษฐ์นี้ จะเป็นยุคที่ปัญญาของมนุษย์ไม่ใช่สิ่งสำคัญอีกต่อไป เป็นสังคมที่ปัญญาและความรู้ของคนไม่ใช่สิ่งสำคัญ ตอนนี้โลกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ยุคนี้คนจะต้องทำกิจกรรมขับเคลื่อนอย่างกระตือรือร้นครับ ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม 4.0 ยุค AI นี้ ผมคิดว่าอะโทมี่ของเรากำลังทำหน้าที่สำคัญในยุคนี้อยู่นะครับ จุดคิด